ท่านผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับบริษัทเทคไอทียักษ์ใหญ่โดนเจาะระบบเรียกค่าไถ่กันไปบ้างนะครับ โดนไปทีนี้เรียกได้ว่าเป็นระดับ สิบ ล้านเหรียญกันเลยทีเดียว ทีนี้คนที่ทำเนี่ยเขาก็จะเรียกตัวเองว่า Hacker ครับ แต่ว่าใช่ว่า Hacker ทุกคนจะเป็นคนไม่ดีซะทั้งหมดนะครับ วันนี้ Tech Monday กับผมรุ่งฤทธิ์เจริญสุภกุล เราจะมาทำความรู้จักกับ White Hacker หรือนักเจาะระบบสายขาว กับคุณโทไพบูลย์พนัสบดี นายกสมาคมโปรแกรมเมอร์ไทย อัศวินผู้พิทักษ์ระบบขององค์กร จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามได้ในตอนนี้ครับ
TechMondayPodcast Tech for Better Future brought to you by
เมกวี Face Plus Plus อุปกรณ์สแกนหน้า สาม มิติ เหมาะสำหรับออฟฟิศเพื่อความสะดวก รวดเร็ว ง่ายต่อการใช้งาน และเพิ่มความปลอดภัยให้องค์กร ด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ สแกนล้ำสมัย สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เอ็น วี เค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช อ่าสวัสดีครับคุณโท ยินดีต้อนรับสู่ Tech Monday นะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ อ่างั้นก่อนเข้าเรื่องเลยนะครับ ก็คุณโทพอจะแนะนำตัวเองให้ท่านผู้ฟังฟังแบบสั้นๆหน่อยได้ไหมครับ
อ่าครับผมครับก็ชื่อโทนะครับไพบูลย์มานะบดีครับเป็นนายกสมาคมโปรแกรมเมอร์ไทยนะครับแล้วก็เปิดบริษัทตัวเองชื่อ Codekid Innovation นะครับ
อืม
ก็สมัยก่อนก็เคยอ่าเคยทำบริษัทเกมมาก่อนนะครับจริงๆก็เป็นบริษัทตัวเองเหมือนกันอ่าก็มีเกมที่อ่ายอดโหลดสูงสุดอยู่ที่สี่ล้านโหลดนะครับ
ครับ อืม
อ่า
น่าสนใจครับ
มันก็
เกมเกมชื่ออะไรฮะพอแนะนำได้ไหมฮะ
ครับอะไรนะครับ
เกมชื่ออะไรนะครับเกม
ชื่อไพ่ปอกเด้งครับ
<laughs> อ๋อมีหน้าคนเล่นเยอะจ้ะ
แปลกใจทำไมคนเยอะครับ
อ่าครับงั้นงั้นเข้าเรื่องแล้วกันนะครับอ่าก่อนที่จะเอ่อไปถึงเรื่องตัว White Hacker เนี่ยอยากจะให้คุณโทช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่า Hacker เนี่ยคือใครและเขาทำอะไรกันครับ
อ่าครับผม Hacker นะครับก็ อ่าเรามักจะได้ยินเป็นคำเหมือนกับเป็นเชิงแบบบุคคลไม่ดีนิดนึงเนาะเป็นแบบเออเหมือนหน้าตาเหมือนโจรนิดนึงนะครับ
อืม ครับ
เออก็จะมี Hacker เนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองส่วนใหญ่จะแบ่งเป็นสองสองฝ่ายเป็นหลักๆอ่ะก็เป็นสายดำกับสายขาวนะครับ
ครับ อืม
White Hat กับ Black Hat นะครับ
ครับ
Black Hat ก็ตามที่เรารู้กันนั่นแหละก็มีคนไปแฮกระบบอ่าแฮกเงินแฮก อะไรก็ว่าไปล่าสุดก็ อันที่แฮกแล้วแบบดูกระทบยิ่งใหญ่ที่สุดที่ได้ยินมาเร็วๆนี้ก็คือแฮกระบบส่งแก๊สของอ่าอเมริกาเนาะ เออแล้วก็แบบว่าแบบโอ้แบบโกลาหลกันทั่วประเทศนะครับ
อืม ครับ
ทั่วประเทศเออแล้วก็แบบโดนขู่เรียกค่าไถ่เป็นบิตคอยเออแล้วก็สุดท้ายเขาก็ต้องยอมจ่ายไปเพราะแบบไม่งั้นมันแก๊สมันไปไม่ได้ครับ
อืม
แบบนั้นเออคือเป็นเรื่องใหญ่ในยุคนี้เลยแหละนะครับ
ครับ
อย่างเงี้ยนี้เลย อืม
คำว่า Hacker เนี่ยมันคือมันคือนักเจาะระบบอย่างเดียวเลยป่ะครับ
ครับก็เป็นนักเจาะระบบครับก็ เจาะเนี่ยจุดประสงค์การเจาะหรือเรียกเป็นเป็นไปได้ทั้งสองอย่างคือทั้งเจาะและก็โจมตีนะครับอ่าก็ถ้าเจาะก็คือก็ขโมยข้อมูลหรือขโมยอ่าบางอย่างจากเครื่องแต่ถ้าโจมตีก็คืออาจจะเป็นแบบจุดประสงค์คือทำให้เอ่อเซิร์ฟเวอร์ล่มอะไรแบบนั้น
อืม ครับ
เออพอล่มเสร็จปุ๊บก็อ่า
อืม
ตัวผู้ใช้ก็เข้าไปใช้บริการ service ของตัวระบบตัวนั้นไม่ได้เพราะล่มไปแล้วอะไรแบบนั้นครับ
ครับ ก่อนจะถามก่อนจะไปเข้าคำถามที่ว่าเขาทำไปทำไมนี่เอ่อการจู่โจมระบบเนี่ยเขามีการทำแบบไหนได้บ้างครับคุณโท
อ่าการจู่โจมระบบก็มีได้หลายแบบนะครับมีได้หลากหลายคือ เรียกว่าเออมีเป็นร้อยวิธีนะครับว่ากันตามตรงจริงๆอะมีเยอะนะครับแต่ไอช่องโหว่ยอดนิยม
อืม
ส่วนใหญ่เขาก็จะแฮ็กผ่านทางระบบ network นั่นแหละนะครับอ่าระบบ network ซึ่งถ้าเอาแบบ
อืมครับ
basic ง่ายๆเลยคือเครื่องคอมพิวเตอร์ใดๆที่ต่ออินเทอร์เน็ตก็มีความเสี่ยงหมดนะครับ
โอ้ครับ อืมแล้วผมเคยเคยได้ไอตอนที่ทำ web dev มาเนี่ยเอ่อรูปแบบ pattern ที่เคยได้ยินจะมีไม่ค่อยกี่แบบมันจะมี อย่างมากก็แค่เป็น เอส คิว แอล injection อะไรพวกเนี้ยนะครับคราวนี้มันมีอย่างอื่นที่นอกเหนือจากการทำ
ครับ
เอส คิว แอล injection อะไรพวกนี้ไหมครับ
อ่าก็เดี๋ยวผมขยายความก่อนนิดนึงเนาะ เอส คิว แอล injection ก็คือแฮกฐานข้อมูลนะครับแฮกฐานข้อมูลอ่าก็คือฐานข้อมูลมีช่องโหว่แล้วก็เกิดจากโปรแกรมเมอร์เขียนโค้ดไม่ดีอ่าแล้วก็เป็นช่องโหว่ให้เขามาขโมยข้อมูลแล้วก็สั่งการข้อมูลจากฐานข้อมูลได้โดยตรง
อืม อืม ครับ อืม
ส่วนวิธีการอื่นๆนะครับก็จะเป็นเรื่องของ อาจจะแฮก memory นะครับอ่าตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับถ้าใครเคยใช้โปรแกรมโกงเกมนะครับนั่นแหละครับก็เป็นวิธีแฮกอย่างหนึ่ง
โปรแกรมโกงเกมอย่างเช่นเออผมเคยเอ้ยไม่ไม่พูดว่าเคยไม่ได้ผมเคยได้เห็นมาแล้วกันนะเออพวกเกมโปรแกรมอนอะไรเนี้ยนะใช่ไหมโปเกมอนโก
เออ เล่นเกม ครับก็
มีตัว
ตั้งแต่ยุคโบราณเลยครับตั้งแต่ยุคโบราณเลยที่แบบไอ้มีระบบใส่ cheat code เออเราต้องไปนั่งหาเลขที่เหมือนกันอ่ะเอออันนั้นก็เป็นอย่างหนึ่งเหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับ
รูปแบบหนึ่งอืม
จนถึงปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะปัจจุบันก็ยังมีอยู่ก็เป็นนั้นก็เป็นแฮกเอ่อเขาเรียกก็แฮกตรงเลยไปที่ memory นะครับ
อืมครับ อันนี้ก็เกิดทำทำฟังฟังดูโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการสร้างความเสียหายซะเยอะเนาะหรือมันก็เป็นการขี้โกงอ่ะเออแล้วเขาทำกันทำไมอะครับ
อืมครับใช่ครับ อ่าก็ ตรงๆเลยก็มีหลายจุดประสงค์อันแรกง่ายสุดก็เรื่องเงินเนาะอ่าเลือกเอามาเรียกค่าไถ่นะครับอ่าทำให้ระบบล่มทำให้ระบบเข้าไม่ได้
อืม
แล้วก็อ่าก็เรียกค่าไถ่เป็นช่วงนี้ก็เป็นก็จะอ่าเรียกค่าไถ่เป็นบิตคอยว่าตามตัวยากอะไรอย่างนี้
ครับอืม
ครับอันที่สองก็ เป็นอ่าขโมยข้อมูลนะครับขโมยข้อมูลอ่าว่ากันตามตรงเนี่ยคือเป็นเขาว่ากันว่าเป็นข่าวลือนะแต่จริงๆผมก็เชื่อว่าจริงก็คือ เอ่อรัฐบาลเกือบเกือบทุกประเทศก็จะมีหน่วยงานนี้แอบแฝงอยู่เพื่อเป็นหน่วยข่าวกรองในการขโมยข้อมูลแบบประเทศอื่นนะครับเออเพื่อที่จะแบบดูว่าเออเขาแบบประเทศอื่นเขาไปถึงไหนยังไงแล้วอะไรอย่างนี้นะครับอืมก็เดาๆเอาคือมันไม่มีใคร
โอ้ อืม
confirm ไม่มีใครออกยอมรับอยู่แล้วว่ามี <laughs> นะครับแต่ก็ผมก็เชื่อว่ามีเหมือนกัน
ผมไม่มีใครยอมรับตัวเองหรอกว่าตัวเองเป็นผู้ร้ายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมหรือ
ใช่ครับใช่จริงก็นั่นแหละครับอ่าตัวอเมริกานี่แหละตัวดีเลย
อืม อืมครับ
ก็อย่างที่เราได้ยินข่าวตัว เอ็น เอส เอ เนาะ เอ็น เอสเอ
อืม
ก็เออคือไม่มีคือเขาก็ไม่ยอมรับหรอกจนกระทั่งมีสโนเดนมาช่วยเปิดเผยอะทุกคนก็ได้รับรู้กันหมดนะครับ
อืมครับจริงๆก็เออเหมือนกับ topic ที่เราคุยกันวันนี้แหละก็คือทุกคนมันก็ เอ่อมีทั้งด้านดีและไม่ดีนั่นแหละเนอะแล้วแต่ว่าจะทำทำด้านไหนคือด้านด้านดีจริงก็อาจจะต้อง
ครับ
พัฒนาความเก่งกาจไปไปทำอะไรบางอย่างกับคนอื่นเขาบ้าง <laughs> หรือเปล่าไม่รู้เนาะ
อืม ครับผม
นะครับ เออไม่รู้คุณคุณโทเคยได้ยินไหมผมไม่แน่ผมอาจจะอาจจะอ่านข่าวมาแบบคร่าวๆผมเคยได้ยินว่ามันมีเคสแบบ เอ่อสุดติ่งมากๆเช่นเอ่อคาสิโนโดนแฮ็กเพราะว่า
ครับผม
Hacker เขาไปเริ่มต้นจากเทอร์โมมิเทอร์โมมิเตอร์ตัววัดอุณหภูมิเนี่ยอืม
ครับ
ว่าไอ้ไอ้โครงการแบบนี้เขาทำกันยังไงครับ
อ่าครับก็จริงๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าเทอร์โมมิเตอร์เราอย่าเพิ่งมองเป็นเทอร์โมมิเตอร์เราต้องมองเป็น อ่า smart thermometer ที่แบบเทอร์โมมิเตอร์ต่อเน็ตได้อะประมาณนั้น
อืม ครับ
เน็ตได้คือถ้าในวงการเขาก็จะเรียกว่า ไอ โอ ที เนาะ
เออครับ
อ่าซึ่ง ไอ โอ ที เนี่ยเอ่อครอบคลุมเยอะมากครับเยอะมากเออมีตั้งแต่กล้องวงจรปิดเราเตอร์ที่บ้านเราก็ใช่นะครับเราเตอร์ที่บ้านเราใช้เนี่ยมีทุกที่แหละก็ใช่เทอร์โมมิเตอร์ก็ใช่อะไรที่มันแบบสั่งผ่านเน็ตได้ครับใช่หมดเลย
เออ ครับ
อะไรที่สั่งผ่านเน็ตได้ใช่หมดเลยแล้วก็เทอร์โมมิเตอร์เทอร์โมมิเตอร์ก็เป็นหนึ่งในนั้น หนึ่งในนั้นครับผม
อืม ครับก็ย้อนเหมือนย้อนไปตอนตอนต้นเนอะอะไรที่มันเอ่อติดกับระบบเออ
ต่อเน็ตได้โดนหมดนะครับ
ก็เป็นจุดเหมือนเป็นเหมือนเป็นเอ่อทางเข้าทางหนึ่ง
ใช่ถูกต้องครับเป็นทางเข้า
ได้ ครับ
ทางเข้า
อ่าทีนี้ทีนี้ถ้าเกิดเรารู้รู้แล้วว่าระบบของเรามีภัยคุกคามอยู่เนี่ย
อืม
เราจะป้องกันตัวเราเองได้ยังไงครับ
ครับก็จริงๆอย่างเอ่อ คือ ไอ โอ ที เนี่ยก็เป็นเคสที่เจอบ่อยนะครับเรื่องโดนแฮก
อืม
ด้วยเหตุผลง่ายๆเลยก็คือเอ่อ คนใช้ก็มักจะแบบอ่าฉันซื้ออ่ายกตัวอย่างเป็นกล้องวงจรปิดก็ได้นะครับหรืออ่าเราเตอร์ก็ได้เราก็แบบเราก็คิดว่าเออ
อืม
ซื้อมาเอ้ยช่างติดตั้งอ่าตอนออกเน็ตได้โอเคจบแล้วฉันไม่สนใจมันอีกต่อไปแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ
อืม
เออกล้องวงจรปิดก็เช่นเดียวกันนะครับก็อ่ะเออฉันดู อ่ากล้องจากมือถือฉันได้ออกมาแล้วจบแล้วไม่เคยแคร์มันอีกแล้วก็ปล่อยมันไป เออซึ่งไอ้พวกเนี้ยพอเวลาผ่านการเวลาผ่านไปครับมันก็จะมีคนหาช่องโหว่เจอแล้วก็มาแฮกได้หรือ บางทีเออจะเรียกว่าแฮกไหมก็ก็พูดยากครับเพราะว่าเราจะเจอบ่อยๆนะพวกแบบ อ่า user name admin password admin อย่างเงี้ยครับเออแบบเอา
อืม
default เราไม่ได้เปลี่ยนไง
อืม
อะไรอย่างนั้นนะครับเออมันก็จะเจอจะโดนแฮ็กพวกช่องทางพวกนั้นเหมือนกันเออถ้าถามว่าในฐานะ user ทั่วไปที่แบบเออไม่ได้มีความรู้มากขั้นตอนแรกที่ป้องกันได้ดีที่สุดขั้นตอนแรกเลยคือไปเปลี่ยน username password ซะ
อ่าเอาแบบที่มันเดา
<laughs> อย่าเอา default
แบบที่มันเดาไม่ได้ก่อนไอ้พวก password
เออเอาเป็นแบบคือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าพวกเนี้ยเปลี่ยนได้เลย
อะไรก็ได้ครับเออคือเปลี่ยนให้มันแบบ secure หน่อยก็ดีเออแบบยาวๆหน่อยก็ดีแต่ว่าอ่ะขั้นตอนแรกคืออย่าอย่าใช้โรงงานเพราะว่าเขามันเช็คง่ายมากครับว่าแบบอ่ะ
อืม อืม
เวลาเราพิมพ์เข้าเราเตอร์เนี่ยอ่ะเห็นชื่อรุ่นเราเตอร์รุ่นนี้ใช่ไหมอ่ะ Google เสร็จปุ๊บ default password คืออะไรอ่ะ
เข้าแบบคืออะไรลองเลย
ง่ายมากครับไม่ได้ยากเลยแต่แล้วปัญหา
ดังนั้น
default password เนี่ยมันมีแบบมันเป็นเรื่องใหญ่ครับเพราะว่า มันถึงขั้นมีคนทำเว็บครับ ทำเว็บเหมือนกับเราไปส่องเอ่อกล้องวงจรปิดที่ไหนก็ได้ทั่วโลกครับ
อืม อ๋อเพราะมันสุ่มจากไอ้ตัวไอ้ default password อะไรนี้แหละใช่ป่ะ
ใช่ก็มาจาก default password นี่แหละเออแล้วคือแบบเออบางทีก็อ่ะโอเคเป็นดีหน่อยก็เป็นกล้องวงจรปิดตามอ่าจราจรอ่ากล้องวงจรปิดที่แบบอ่าดูว่ารถเข้าออกเป็นยังไงอ่านี้ดีหน่อยถ้าแย่หน่อยก็เป็นกล้องวงจรปิดในบ้านก็โอเคทำอะไรในบ้านก็รู้หมดนะครับเห็นหมดเลยเอออะไรแบบนั้น
ครับ อ่าทีนี้เข้าเรื่องของเราดีกว่าเราคือเราไม่ได้พูดแค่ Hacker อย่างเดียวเนาะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง White Hacker แต่ไอ้เจ้าตัว White Hacker เนี่ยจริงๆคืออะไรแล้ว Hacker เนี่ยมันมีกี่แบบครับ
อืมครับผมอ่าก็ส่วนใหญ่ก็เป็นอ่าแฮกเกอร์สายดำเนาะ black hat ก็จุดประสงค์คือเงินกับอ่าข้อมูลนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายอ่าอาจจะโจมตีปิดกั้น
ครับ
ส่วนสายขาวก็ตรงๆครับก็เอามาต่อสู้กับสายดำครับเออถ้าไม่มีสายดำก็คงไม่มีสายขาวเกิดเช่นเดียวกันนะครับ
อืม โอ้ครับคือพอมีคนมาโจมตีเราเราก็มามีคนมาป้องกันนั่นแหละถูกไหม
ก็เอามา อ่า เกิดเปิดมาให้
เอ๊ะหรือเรา เราเริ่มต้นจากป้องกันก่อนแล้วค่อยไปโจมตีชาวบ้านเขาโอ้คงไม่มีหมดแล้ว
อ่า อะไรแบบนั้นครับ
ครับ
ทีนี้ทีมป้องกันเนี่ยถึงจะชื่อว่าป้องกันอ่ะแต่เอาจริงๆเขาก็แบ่ง
อืม
role ย่อยอีกเป็นสอง role นะครับก็คือเป็นเขาเรียก red team กับ blue team คือทีมโจมตีกับทีมป้องกัน
อืมครับ
อ่าอาจจะงงว่าอ่ะแล้วทีมโจมตีมันมาป้องกันท่าไหนในเมื่อชื่อมันบอกว่าเป็นฝ่ายโจมตี
อืม
ก็คือเขาก็จะถึงเหมือนกับทดลอง ทดลองเป็นโจรซะเองอ่ะพูดง่ายๆคือทดลองเป็นโจรซะเองสวมรอยดูเป็นโจรซะเองเพื่อที่จะหาว่าอ่ะมีช่องโหว่ที่ไหนบ้าง
อืมครับ
อ่า มีช่องโหว่เสร็จแล้วพอหลังจากเจอช่องโหว่เสร็จก็ อ่าทำ report ครับทำ report ว่าอ่ะ
อ๋อโอเค
ยังไงเข้าทางไหนเอาไปบอกอ่าเจ้าของระบบอ่ะไปปิดช่องโหว่ซะอะไรแบบนั้น
ครับ อืม
เออ เอออะไรประมาณ
ก็เป็นคนดีนะเจอช่องโหว่ก็แจ้งเจ้าของนะเนาะเขาเป็นผู้ผิด
ก็รายงานไป ใช่ครับ ก็เราก็จะได้ยินข่าวประมาณบ่อยๆว่าแบบ Facebook Google ประกาศรับเจาะระบบ Chrome เจาะระบบ
อ่า
iOS เจาะระบบ Android เจอช่องโหว่รับตังไปเลยกี่ล้านดอลก็ว่าไปนะครับเออพวกนี้ก็จะเป็นนับเป็นทีมโจมตีที่มาช่วยเหลือเพราะว่าช่วยหาช่องโหว่ให้
อืมก็คือเชิญชวนให้คนมาช่วยหานั่นแหละเนาะใช่ป่ะ
อ่ะ ใช่แล้วก็จะมีรางวัลล่อเป้าเพราะว่าในบริษัทพวกนี้เขาก็เหมือนกับจริงๆเขาได้ประโยชน์เยอะมากนะครับในการจัดแข่งอะไรประมาณเนี้ยเหมือนกับว่ามีคนช่วยหาช่องโหว่ให้ฟรีไง
ครับ
แล้วแทนที่เขาจะไปจ้างเอ่อคน
อืม
หาช่องโหว่แค่หนึ่งคนแล้วมานั่งหาแล้วเจอช่องโหว่แค่หลักอาจจะหลักสิบยี่สิบเออเขาจัด
อืม
competition ขึ้นมาแล้วก็มีคนร้อยคนมาช่วยแข่งกันหาเงินแล้วก็รายงานช่องโหว่ไปแล้วเขาก็จ่ายช่องโหว่ให้แบบถูกๆอะไรเงี้ยเขาก็กำไรไปเยอะครับ
ใช่ใช่ถึงแม้ว่ารางวัลโดยรวมจะใหญ่แต่ว่าเอาเข้าจริง
ใช่
แจกไปตามเคสนี่อาจประหยัดกว่าไปจ้างผู้เชี่ยวชาญจริงๆเนาะ
ประหยัดกว่าครับประหยัดกว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะมีทั้งช่องโหว่เล็กช่องโหว่ใหญ่เออแล้วก็แบบมีคนอ่าแบบส่งมาให้เราตรวจอย่างเงี้ยเออแล้วเราเจอเป็นช่องโหว่เล็กก็อาจจะไม่ให้ก็ได้อะไรเงี้ยแต่เราก็ได้ข้อมูลอยู่ดี อะไรแบบนั้น
อืม อ่ะทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่เนี่ยเออจริงๆสมัยนึงผมก็สนใจนะการเป็นแฮกเกอร์เนี่ยเอ่อถ้าอยากจะอยากจะมาเป็นแฮกเกอร์สายขาวแล้วกันนะครับเราจะต้องมีความรู้ด้านไหนบ้างครับ
อ่าครับผมก็ความรู้เบื้องต้นนะครับก็ขั้นแรกก็จะเป็น computer network นะครับเนื่องจากอย่างที่เกริ่นไปแล้วเนาะอะไรที่ต่อเน็ตได้ก็โดนหมด
อืม
อ่า
ครับ
เนื่องจากพออะไรต่อเน็ตได้ต้องโดนหมดเพราะฉะนั้น ความรู้พื้นฐานขั้น basic เลยก็คือต้องมีความรู้เรื่อง network พื้นฐานก่อนเออว่ามัน ระบบ network มันเชื่อมโยงกันยังไงเข้าถึงออกอะไรยังไงซึ่ง
อืม ครับ
ถ้าอธิบายให้เห็นภาพว่าคำว่า network คืออะไรก็นึกถึงเราเตอร์ที่บ้านนั่นแหละครับคือถ้า config เราเตอร์ที่บ้านเป็นก็คือคุณก็เป็นพื้นฐานแล้วแหละ
อ่าครับเพราะมันจะต้องรู้ว่า ไอ พี พอร์ตพวกนี้เนาะเออ
อ่า ได้อ่า
ต้นเริ่มต้นเรียนรู้นิดนึงครับ
อ่าพวกนั้นก็ค่อนข้างจะเป็นพื้นฐานที่เพียงพอและที่เหลือก็จะไปเติมเติมอีกไม่เยอะนะครับอะไรแบบนั้น
อืม โหแล้วถ้าเกิดนอกเรื่องนิดนึงแล้วไอ้อย่างที่เราเคยเห็นตามหนังต่างๆไอ้พวกที่ว่าดาแฮกเกอร์โอ้แป๊บเดียวแฮกระบบภายในเออหนึ่งนาทีอะไรเงี้ยมันมีความมันมีทางเป็นเป็นเป็นจริงได้ไหม
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้คือต้องเข้าใจก่อนว่าเออแฮกเกอร์พวกเนี้ย เขาไม่ได้แบบเอออะไรอะเก่งกาจแบบว่าเฮ้ย มาถึงได้เลยในหนึ่งนาทีแบบที่โฆษณาโดยตรงเขาเรียกว่าแบบ เขามีเครื่องมือที่พัฒนามาเป็นปี
อืม
เอออะไรแบบนั้นเขาก็เตรียมไว้เออพอถึงเวลามันก็เอาเครื่องมือมาใช้ไงมันก็เลยดูเหมือนเร็วแต่จริงๆมันก็มี
ครับ อืม
background in the back ว่าเขาเตรียมไว้ก่อน
แล้วจริงๆ tool พวกนี้จริงๆผมว่ามันก็แชร์กันอยู่ใน
อ๋อใช่ครับถูกต้องครับมันจะมีการก็มี
ใน เออก็เป็น Open Source เป็น Open Source ให้มาศึกษาด้วยซ้ำไปว่า
อ่ามีมีมีทุกมีหมดเลยครับมีทั้ง Open Source มีทั้งจ่ายเงินซื้ออ่าถ้า Open Source ก็จะใช้ยากนิดนึงอ่าจ่ายเงินซื้อก็ใช้ง่ายหน่อยอะไรประมาณนั้น
อืมครับครับอืมเออแล้วพอจะมีเคสอะไรในไทยไหมที่เกี่ยวกับการโดนแฮกหรือว่าแฮกอะไรพวกเนี้ยแล้วแล้วมีการป้องกันยังไงพวกเนี้ยครับ
ครับก็เคสในไทยก็จะมีอ่า เป็นข่าวฮอตปีก่อนก็จะเป็นโรงพยาบาลโดนแฮกครับ อ่า
อืมอ่ะอ๋อใช่ใช่
โรงพยาบาลโดนแฮกแล้วก็แบบ
อืมอันนี้มัน
มันล่ม
อันนี้ทำให้คนไข้เดือดร้อนด้วยเหมือนกันเนาะ
ครับเอ่อแบบก็คือกระทบแน่นอนเนาะแค่ฟังชื่อก็รู้แหละกระทบแบบใหญ่ใหญ่ด้วยไม่ได้กระทบธรรมดากระทบใหญ่มากด้วย
ใช่ อืม
เออแล้วก็จุดประสงค์ก็เหมือนเดิมคือ จริงเป็นความตั้งใจของแฮกเกอร์ด้วยแหละที่จะแฮกเอ่อตัวโรงพยาบาลเพราะว่ามันเกี่ยวกับชีวิตคน
ครับ
แล้วโรงพยาบาลมันไม่มีแบบ
แก้ไขอืม
เอ่อคือถ้าเขาจ่ายช้าแล้วก็กระทบต่อชีวิตคนอ่ะเขาก็เลยตั้งใจแฮกเออซึ่งโอเคก็เป็นเรื่องศีลธรรมก็คือแฮกเกอร์มันไม่มีศีลธรรม
อืมใช่
เออก็เลยตั้งใจแฮกทีนี้แล้วก็แบบอ่าโรงพยาบาลก็แบบ จ่ายจ่ายช้าคือชีวิตคนก็เสียก็ต้องจ่าย
อืม รีบจ่ายเออมันมีเออ
อ่าอะไรแบบนั้น
ที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะเขาก็เลยเล็งตรงนี้ด้วยเป็นหลักนะครับ
ครับ ใช่ครับแล้วยิ่งระบบอ่าตัวในเมืองไทยอะครับคือจริงๆไม่ใช่เมืองไทยหรอกทั่วโลกแหละก็คือทุกวันเนี้ยก็ทุกอย่างค่อยๆ smart ขึ้นเออคำว่า smart มันก็หนีไม่พ้นต้องต่อเน็ตพอต้องต่อเน็ตไอ้เรื่องนี้มันก็เลยค่อยๆเพิ่มความเอ่อสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ
อืมครับ
เอ่อเดี๋ยวนี้ แม้แต่อ่าคอนโดที่ผมอยู่อย่างเงี้ยเอาแค่พัสดุเข้ามายังเช็คผ่านแอปได้เลยอะไรอย่างนี้
อ่าใช่ใช่อืมของคอนโดผมก็เหมือนกันอันนี้มันความอำนวยความสะดวกมันมันมีมาพร้อมๆกับเอ่อ security ด้วยแหละเนาะ
อืม อืม ใช่ ความสะดวกก็มาพร้อมกับภัยอ่าความไอ้ภัยที่แบบต้องป้องกันอ่ะรูปแบบใหม่มันก็มาพร้อมๆกันครับผม
อืม อ่าทีนี้รูปแบบของการเจาะหรือการทำเอแฮกเกอร์เนี่ยเขามันจะคุณโคคิดว่ามันในอนาคตเนี่ยมันจะไปขนาดไหนครับแล้วเราควรจะรู้แล้วป้องกันยังไงบ้าง
ครับก็อ่าจริงๆก็ทุกอย่างมันก็เป็น เหมือนกับว่ามันก็ไล่ๆตามมาเนาะเหมือนเป็นแมวไล่จับหนูไก่กับไข่อะไรพวกนี้ก็อะไรที่มันเกิดใหม่ที่เราสะดวกขึ้นใช้ได้ง่ายขึ้นมันก็จะมีอะไรที่มันต้องป้องกันเยอะขึ้นเป็นเงาตามตัวทุกทีแหละนะครับเออซึ่งก็บริษัท
ครับ
อย่างทุกวันนี้อะเอาจริงๆทุกบริษัทเลยเขาก็แบบเริ่มอ่าขยับมาที่เอ่อใช้ระบบคลาวด์เนาะในการที่เก็บไฟล์เพราะว่ามันสะดวกแล้วยิ่ง work from home ที่เห็นชัดเลยว่าโอ้โหเก็บเซิร์ฟเวอร์ที่บริษัทนี่ปวดตับแน่นอนถูกไหมครับ
อืม ใช่ใช่อืม
เออมันก็มีผมก็เคยเคยได้ยินอยู่นี่แบบบางบริษัทที่เขายังเก็บที่เซิร์ฟเวอร์บริษัทอยู่พอมีอะ security อย่างดีเลยเจอ work from home เข้าไปแบบอ้าวออกไฟล์ไม่ได้เจ๊ง
อืม
แบบ
อืมใช่มันไม่
ต้อง
อืม
มันไม่สะดวกเออเหมือนกับ อ่า security กับความสะดวกมันก็ trade off กันไปในวันหนึ่งที่คนรู้สึกว่าแบบไม่ได้แล้วฉันต้องสะดวกจริงๆอ่ะอย่าง work from home นี่ก็เหมือนเป็นสถานการณ์ตัวอย่างที่ดีครับที่แบบเออต้อง trade off จริงๆไม่งั้นมันก็ทำงานไม่ได้ <laughs> work from home ไม่ได้
ใช่ใช่อืม
เออมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้
คือ security ที่มากเกินไปมันก็ทำให้เราไม่สะดวก อืม
ใช่ครับ คือสุดท้ายแล้วเนี่ยเอ่อ security มันก็ มันไม่ได้แปลว่าเอ่อต้องทำ secure ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะมันก็ทำแบบเท่าที่โอเคเท่าที่ user ยังพออดทนรับได้ เรียกว่าแบบนั้นเออเพราะว่าอย่างนั้นถ้า secure มากเกินไป user ไม่ใช้ พอ user ไม่ใช้เสร็จปุ๊บก็กลายเป็นว่าเออระบบที่ทำมาคือไม่มีประโยชน์ขายไม่ออกก็กลายเป็นเจ๊งหนักกว่าเดิมอีก
อืม
มันก็ต้อง trade off กันแต่ไม่มีเลยก็ไม่ได้เหมือนกัน
อืม
อ่าฮะแล้วยิ่ง
ไอ้ใช้คลาวจริงๆใช้คลาวนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะแย่นะเพราะบางที practice ของคลาวส่วนใหญ่ดีไม่ดี security ดีกว่าที่เราทำเอง
ใช่ถูกต้องครับคือข้อดีของการใช้คลาวด์หลักๆเลยคือเราไม่ต้องไปจ้างเจ้าหน้าที่ maintenance นะครับเออคือเหมือนมีมืออาชีพมาช่วยดูแลให้เออเราไม่ต้องจัดการเองอะไรแบบนั้นแต่ก็ต้องอ่าจ่ายเจ้าที่แบบน่าเชื่อถืออ่า trade off กันไป
ครับ อืม ครับ จริงๆแล้วจริงๆแล้วเจ้าตัวแฮกเกอร์นี่ดูเหมือนเป็นเหมือนเป็นความฝันของเด็กผู้ชาย จำนวนหนึ่งนะโอ้ฉันอยากจะเป็นนักเจาะระบบอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเกิดว่า
อืมครับผม
เขาอยากจะเป็นก็เราก็ต้องเชียร์ให้เขาเป็นนักเจาะสายขาวเนอะเรียนเรียนเพื่อเพื่อไม่ได้ไปก่อความเดือดร้อนให้ใครเนอะเราเราเป็นป้องกันเป็นหลักนะครับอ่า
อืม ใช่
คราวนี้ก็น่าจะพอหอมปากหอมคอพอจะเข้าใจคำว่าไอ้ White Hacker มันเป็นยังไงครับก่อนจากการเนี่ยคุณโทเห็นได้ยินว่ามีมีคอร์สสอนเรื่องนี้ด้วยใช่ไหม
ครับอ่าก็คือทางสมาคมโปรแกรมเมอร์ไทยนะครับก็ร่วมกับดีป้า นะครับก็มีจัดคอร์สอบรมพิเศษนะครับเป็น
ครับ
อ่าแฮกคอร์ส Hacker สายขาวจัดเป็นปีที่สองนะครับอ่าจัดครั้งแรกปีปีที่แล้วช่วงโควิดเหมือนกัน
อืม ครับ
ปีนี้ก็เลยอ่าจัดอ่าใหญ่ขึ้นนะครับใหญ่ขึ้นก็คือปีที่แล้วจะมีแค่อ่าแบบฝ่ายโจมตีอย่างเดียวคือ Red Team อ่าปีนี้ก็จะเปิด
อืม
สองทีมให้เลือกเลยอยากจะเรียนสายโจมตีหรือสายป้องกันก็ได้นะครับเลือกเอาเออซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอ่าผมขยายความนิดนึงเนาะก็คือเอ่อสายโจมตีก็อย่างที่บอกคือ
อืม
ทำโจมตีคือเอาว่ากันตามตรงอ่ะทุกคนก็อยากโจมตีแหละไม่อยากป้องกันหรอกถูกไหม
ครับอืม
เออทุกคนก็แบบเอออยากจะแบบเฮ้ยมันดีไปเจาะไปนั่งไล่ตบตีชาวบ้านอ่า
อืม
ส่วนฝ่ายป้องกันเนี่ยอ่าจริงๆก็ ไม่เชิงว่าแบบเหมือนกับว่า อ่าเรียกว่าคือบางทีอ่ะคิดว่าไปไปเซตระบบไปเซตอ่ามันก็มีงานบางส่วนที่เซตระบบเซตป้องกันเซต security มันดูน่าเบื่อนิดนึงเนาะแต่ก็จะมีงานที่แบบดูท้าทายเหมือนกันอย่างเช่น
อืม
อ่ามานั่งดู log อ่ะถ้าเทียบกับโลกแห่งความเป็นจริงก็เหมือนกับว่าเป็นนักสืบอะครับเป็นนักสืบที่แบบอ่ะจากร่องรอยแฮกเกอร์ที่เราวางกับดักไว้อ่ะเราเป็นสายป้องกันเราสามารถวางกับดักได้ว่าอ่ะรอเปิดเหมือนเป็นช่องโหว่ที่ตั้งใจเปิดแต่จริงๆแล้วแฮกไม่ได้ให้โจรมันเข้ามาแล้วก็เผลอวาง
อืม อืม เปิดเผยตัวนะอะไรอย่างงี้
เปิดเผยตัวอะไรแบบนั้นมีร่องรอยให้เรา track หน่อยเออถ้าเกิดไม่วางกับดักเราก็ไม่รู้ไงว่ามันมาจากไหน
อืม ใช่ใช่
วางกับดักเสร็จปุ๊บเราก็ลองอ่ะเฮ้ยเป็นนักสืบไงเหมือนโคนันเออโคนันก็มานั่งไล่อ่ะมีอะไรมีเบาะแสอะไรบ้างที่จะตามตัวว่าเฮ้ยแฮกเกอร์มาจากไหนยังไงแล้วเราจะตามตัวต้นทางได้ยังไงแล้วเราจะอ่าใช้ระบบป้องกันยังไงเพื่อให้คราวหน้าเนี่ยเออมันไม่ได้แบบเข้ามาได้อีกอะไรอย่างเงี้ยเออคิดซะว่าเป็นโคนันก็เป็นแบบเออเป็นอีกทีมหนึ่งอีกทีมหนึ่งที่นอกจากไปจากการโจมตีนะครับที่เราเปิดเพิ่มขึ้นมา
อืม อืม
อืม
ก็น่าก็น่าสนใจนะครับผมว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นวงการไอ้ตัวไอ้ตัวเจ้าตัวนักเจาะระบบเนี่ยผมว่าที่สุดแล้วจริงๆก็คือ mastermind แหละก็คือคนวางแผนทั้งหมดที่มีอยู่อ่ะเออถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่แค่ว่าคนเจาะระบบแล้วจะสนุกแล้วเจาะระบบสนุกแต่ว่าจริงๆคนตั้งรับเนี่ยผมว่าอาจจะเจ๋งกว่าคนเจาะระบบก็ได้นะ
ใช่ ครับ
ครับ
ใช่จริงๆคนตั้งรับบางทีก็จะเจ๋งกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าคือเขาต้องรู้พฤติกรรมด้วยแล้วก็ต้องอ่าเซตกับดักที่ถูกอ่ะเซตกับดักให้ถูกอ่าแล้ววิเคราะห์จากร่องรอยที่เกิดขึ้น
ครับ
อะไรแบบนั้น
ครับ
นะครับอ่าเราก็เลยมีแบบเนี้ยก็เลยแบ่งเป็นสองคอร์สให้เลือกก็เรียกว่าเป็นคอร์ส Red Team คือโจมตีกับคอร์ส
อืม
Blue Team คือฝ่ายป้องกัน
ครับ
นะครับ
อืม
อืม
อ่ะโอเคถ้าเกิดว่าท่านผู้ฟังท่านใดสนใจก็ติดต่อไปที่เอ่อสมาคมไทยโปรแกรมเมอร์เอ้ยไม่ใช่สมาคมโปรแกรมเมอร์ไทย
เป็นเรื่องไทย
ครับ
ครับผม
ก็ดูคอร์สได้เลยนะครับก็วันนี้น่าจะพอหอมปากหอมคอสำหรับเอ่อคอนเซปต์เรื่อง
อ่า
White Hacker นะครับแล้วก็จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ธุรกิจอีคอมเมิร์ซเป็นธุรกิจที่เราจำเป็นต้องเข้าใจลูกค้าให้มากที่สุด นี่เป็นเหตุผลที่ผมพัฒนา หนึ่งเก้าสี่แปด beauty ดอท คอม เพื่อทำให้ลูกค้าของเราได้สิ่งที่ตัวเขาต้องการจริงๆ เราอยากจะช่วยให้ลูกค้าเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับตัวเขาเอง ด้วยการใช้ Data และความเชี่ยวชาญในตลาด Health and Beauty ของเรา แต่ทีมเรายังต้องการคนมาช่วยในการพัฒนาสิ่งใหม่ๆไปด้วยกัน ถ้าคุณเป็นนักพัฒนาที่สนใจโลกของ e-commerce แล้วแล้วก็ ผมกำลังมองหา Mobile Developer ทั้ง iOS และ Android Full Stack Developer E-commerce Data Scientist แล้วมาร่วมงานกันนะครับ
TechMondayPodcast Presented by เอ็น วี เค.